ปริมาตรของพีระมิดกันนะคะ พีระมิดเนี่ยมันก็คือรูปอันนี้เนาะ ถ้าสมมติว่าเรารูปเอารูปอันนี้เนี่ยใส่ลงไปในลูกบาศก์มันจะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสามของลูกบาศก์ โดยปริมาตรของลูกบาศก์เนี่ยมันคือ กว้างคูณยาวคูณสูง หรือว่าอีกอันนึงก็คือ เหมือนกันนะคะ คือพื้นที่ฐานคูณกับสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาตรของพีระมิดมันก็เลยได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสามคูณกับพื้นที่ฐาน แล้วก็คูณสูง แค่นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเบญญาภาดีเลขที่สิบ วันนี้ดิฉันจะมาอธิบายเรื่องพีระมิดผิวข้างค่ะ โดยอันดับแรกถ้าเราจะอยากอธิบาย นี่เราจะลองเขียนสูตรก่อนนะคะ คือสูตรของพีระมิดผิวข้างเนี่ยก็คือพื้น <coughs> พื้นที่ฐาน บวกด้วยหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณ L แล้วก็คูณด้วยจำนวนด้านของฐาน มาอธิบายเป็นรูปกันดีกว่าเลยค่ะ ก็อันดับแรกเราจะลองวาดรูปพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพื่อให้เข้าใจง่ายนะคะ โดยตรงนี้ก็จะคือฐาน ส่วนภายรอบๆ อย่างเช่นด้านนี้ ทั้งหมดมีสี่ด้าน เพราะว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีสี่ด้านนะคะ ก็จะเรียกว่าผิวข้าง ใช่ ผิวข้าง โดยเราจะหาผิวข้างนี้ได้โดยสูตรนี้เลย ใช่ หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณ L คำถามทำไมถึงต้องคูณ L เพราะว่าเมื่อภาพมันเป็นอย่างนี้ แสดงว่าสูงตรงจะอยู่ตรงนี้ ส่วนสูงเอียงจะอยู่ตรงนี้ แต่เมื่อเราคลี่ภาพออกมา เป็นอย่างนี้ใช่ไหม ลองคลี่ออกมา มันก็จะตรงกับสูงเอียงพอดี มันก็เลยต้องใช้สูงเอียงค่ะ เราก็มาทำความเข้าใจว่าทำไมต้องเป็นจำนวนด้านของฐาน เพราะว่าพีระมิดฐานต่างๆจะมีจำนวนด้านไม่ ผิวข้างที่ไม่ใช่ฐานจะไม่เท่ากัน เพราะว่าด้านของฐานไม่เท่ากัน เช่น พีระมิดฐานสามเหลี่ยม อุ้ย อืมแปลกๆอ่ะ นี่ก็หนึ่งด้านหนึ่งอ่ะ นี่ก็ด้านที่สอง นี่ก็ด้านที่สาม เห็นไหมว่ามีสามด้าน แต่เมื่อ พอเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม มันมีสี่ด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ โดยถ้าเราอยากจะหาผิวข้างให้ถูก เราก็ต้อง ใช้สูตรให้ถูก แค่นี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพิสูจน์บทพิสูจน์ที่มีชื่อว่าพีระมิดยอดตัดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ พีระมิดยอดตัดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก่อนอื่นเลยพีระมิดยอดตัดคืออะไร พีระมิดยอดตัดคือพีระมิด วี หนึ่ง ตัวนี้นะคะ V คือปริมาตรค่ะ ลบกับ วี สอง ก็คือส่วนที่ถูกตัดออกไปตรงนี้ค่ะ เราจะแทนฐานของ วี หนึ่ง คือ A และความสูงคือ h ตัวใหญ่ค่ะ V ที่ถูกตัดออกไปฐานคือ B และส่วนสูงคือ x ค่ะ V ตัดที่เรากำลังจะหานะคะ ข้างล่างจะเป็น A ข้างบนจะเป็น B และความสูงจะเป็น h ตัวเล็กค่ะ สูตรของ V ตัดก็คือ หนึ่งส่วนสาม a กำลังสอง h ลบ หนึ่งส่วนสาม b กำลังสอง s ค่ะ แต่ว่า หนึ่งส่วนสาม b กำลังสอง x เป็นค่าที่เราสมมุติขึ้นมาค่ะ ดังนั้นเราจะต้องหาว่า x คืออะไร โดยการเทียบอัตราส่วนค่ะ โดยพีระมิด แบ่งครึ่งออกมากลายเป็นฐานเท่ากับ a ส่วนสอง และข้างบนเป็น b ส่วนสอง ความสูงเหมือนเดิมค่ะ เทียบอัตราส่วนเป็น h ส่วน a ส่วนสอง เท่ากับ s ส่วน b ส่วนสอง ค่ะ สอง ตัดกับสอง จะเหลือเป็น x ส่วน b เท่ากับ h ส่วน a ค่ะ เอาขึ้นไปคูณไขว้กลายเป็น S A เท่ากับ H B ค่ะ h ตัวใหญ่ตัวนี้นะคะ มาจาก h ตัวเล็กกับ s ค่ะ คูณ b เอา b คูณกระจายเข้าไปกลายเป็น S B บวกกับ H B ค่ะ เอา เอช บี ไปลบ กลายเป็น เอช เอ ลบ เอช บี เท่ากับ เอช บี ค่ะ S เหมือนกันเอาออกมา กลายเป็น S ภายในวงเล็บ A ลบ B ค่ะ เท่ากับ เอช บี เราต้องการจะหา S เราเลยเอา A ลบ B ลงไปหารค่ะ กลายเป็นว่าสูตรของ S ก็คือ เอช บี ส่วน A ลบ B ค่ะ เมื่อเราหา S ได้แล้ว เราจะนำมาแทนค่าลงไปค่ะ กลายเป็น หนึ่งส่วนสาม A กำลังสอง H ตัวนี้เราจะแทนลงไป H บวก S เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ S ไปแทนเป็น เอช บี ส่วน A ลบ B ค่ะ S ตัวนี้ก็แทนมาเป็น เอช บี ส่วน A ลบ B เหมือนกันค่ะ เมื่อแทนค่าตรงนี้แล้ว ให้ส่วนเท่ากัน เราจึงนำ A ลบ B ไปคูณกับ H ค่ะ เมื่อนำมาคูณแล้ว เอา H ตัวเล็กคูณกระจายเข้าไป เอช บี ตัดกับ เอช บี ได้ค่ะ ส่วนตรงนี้จะค่าเหมือนเดิมนะคะ ต่อมา A กำลังสองกับ A เอามาคูณกันได้ค่ะ เป็น A กำลังสาม เราจะเห็นว่า หนึ่งส่วนสาม h ส่วน a ลบ b จะเหมือนกันนะคะ เราเลยนำออกมา แล้วจะเหลือกลายเป็น a กำลังสามลบ b กำลังสามค่ะ a กำลังสามลบ b กำลังสาม สูตรคือ a ลบ b คูณกับ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสองค่ะ เพราะฉะนั้น ปริมาตรของพีระมิดยอดตัดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ หนึ่งส่วนสาม h ภายในวงเล็บ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสองค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนอาหา V พีระมิดยอดตัดฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ <coughs> ตอนแรกเลยมันก็คือพีระมิดปกตินี่แหละ แต่ว่าอยู่ๆอ่ะมันก็โดนตัดสึบมันก็เลยเหลือแค่นี้ อันนี้คือสิ่งที่เราสมมติมานะคะ ก็คือเราจะให้ความสูงทั้งหมดอะคือ h h ใหญ่นี่ แล้วก็ความสูงส่วนที่เหลือก็คือ h เล็ก โอเค มันเป็นผืนผ้าใช่ไหมคะ ฐานมันก็จะไม่เท่ากัน เราจะให้กว้างส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือ A ยาวคือ B แล้วก็ส่วนที่เราสมมุติมาค่ะ อันนี้คือสิ่งที่สมมุตินะ มันมันความจริงความจริงคือมันไม่มีเลย ส่วนส่วนที่สมมุติมาสูงก็คือ h ใหญ่ลบด้วย h เล็ก แล้วก็กว้าง c ยาว d โอเค อันนี้คือ รูปนะคะทั้งหมด เราจะแทน a หนึ่ง ไม่สิ เราจะแทน a คูณ b ด้วย a หนึ่ง แล้วก็เราจะแทน c คูณ d ด้วย a สอง ตามคอนเซปต์เดิมเลย ถ้าเราอยากได้ส่วนที่เหลือเนี่ย เราก็ต้องเอารูปใหญ่ลบด้วยรูปเล็ก สูตรพีระมิดปกติเลยก็คือ เศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐาน คูณสูง แล้วลบด้วยรูปเล็กก็คือเศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐาน คูณสูง แล้วก็ แล้วก็แทนค่าลงไป อันนี้คือแทนค่าลงไปแล้ว โอเค เรามาดูวิธีทำกัน เศษหนึ่งส่วนสามคูณ a หนึ่งก็คือ a คูณ b คูณ h ใหญ่ก็คือ h นี้ h รูปใหญ่ ลบด้วย เศษหนึ่งส่วนสามคูณ a สองก็คือ c คูณ d คูณ h ใหญ่ลบ h เล็ก ก็คือสูงของรูปที่เราสมมุติมา เสร็จแล้วเราเห็นว่ามันมีตัวร่วมก็คือเศษหนึ่งส่วนสามกับเศษหนึ่งส่วนสามแล้วก็ดึงเศษหนึ่งส่วนสามออกมา มันก็จะเหลือ a หนึ่งคูณด้วย h ลบ a สอง แล้วก็อันเนี้ยเราก็เอา a สองคูณที่เข้าไปที่ h มันก็จะได้เป็นตึ๊บตึ๊บ a สองคูณ h ใหญ่ บวกด้วย a สองคูณ h เล็ก ที่มันเปลี่ยนเครื่องหมายตรงเนี้ยก็คือว่าเราถอดวงเล็บออกมาเครื่องหมายมันก็ต้องสลับกันจากลบเป็นบวก เสร็จแล้วเราว่า เอ๊ะ มันยังมีตัวร่วมอยู่ มันก็คือ h เราก็เลยดึงตัวร่วม h ออกมา มันก็จะเหลือ a หนึ่งลบด้วย a สองบวก a กำลัง เอ้ย a สอง h ก็คือส่วนที่เหลือ ทีนี้คือเราต้องการหาค่า h ใช่ไหมคะ แล้วเราไม่รู้ว่า h คืออะไร เราก็เลยหา h ด้วยวิธีสามเหลี่ยมคล้าย ก็คือคอนเซปต์เราก็คือจะเอาเล็กต่อใหญ่ ก็คือเล็กเราเห็นอะไรบ้าง เราเห็นความสูงของ h ที่มันเป็นรูปเล็ก แล้วก็ความสูงที่มันเป็นรูปใหญ่ ก็เลยเอาเล็กต่อใหญ่มันก็กลายเป็น h ใหญ่ลบด้วย h เล็กก็คืออันนี้ ส่วน h ก็คืออันนี้ แล้วมันเหลืออะไรอีกเล็กต่อใหญ่ ก็นี่ไง เล็กต่อใหญ่ ปรึ๊บ ก็เป็น root a สองส่วนด้วย root a หนึ่ง ก็คือเล็กต่อใหญ่ ใช่ เสร็จแล้วเราก็ทำการคูณไขว้ค่ะ คูณไขว้ อันนี้ a สองคูณ h ใหญ่ได้ a อืม อ๋อ อันนี้คือ a หนึ่งขออภัยค่ะ เอาใหม่เขียนไม่ชัดเอง อันนี้คือ a หนึ่ง a หนึ่งคูณ h ใหญ่ก็ได้ a หนึ่ง h root a หนึ่ง h ลบด้วย root a หนึ่งลบ root a หนึ่ง h ก็คือคูณไขว้ปกติเลย คูณไขว้ตึ๊บตึ๊บได้อันนี้ เสร็จแล้วเราเอา h มาอยู่ด้วยกัน อันไหนมี h อันนี้ อันนี้ จับฝั่งคือย้ายข้าม ย้ายข้าง อันนี้คือมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ก็คือปุ๊บ แล้วก็อันเนี้ยมันคือตอนเนี้ยมันเป็นบวก เราย้ายข้างมา มันก็เลยเป็นลบ แล้วทีเนี้ยพอเราย้ายข้างมา เราว่าเราเห็นตัวร่วมก็คือ h กับ h เราก็เลยดึงตัวร่วมออก ก็อยู่ตรงนี้ มันก็กลายเป็น root a หนึ่งลบด้วย root a สอง เท่ากับฝั่งนี้ย้ายมาฝั่งนี้ ตรงนี้จากลบมันย้ายฝั่งมันก็เลยเป็นบวก ก็คืออันนี้ เสร็จแล้ว เราต้องการหา h อะไรที่ไม่ใช่ h ย้ายไปฝั่งตรงข้ามให้หมด ก็ย้ายมาเลย นี่ มันคูณอยู่กับ h เราย้ายมาเราก็ต้องเอาไปหาร ก็จะได้เป็นรูปนี้ แล้วเราคือเราอะไม่อยากให้มันติด root คือมันจะไม่สวย ก็ก็เลยทำการ conjugate ก็คือเอาอ่าข้างล่างที่มันติด root อะค่ะ มาคูณกลับเข้าไป แล้วก็สลับเครื่องหมายด้วย มันก็จะไม่ติด root แล้ว พอคูณเข้าไปปุ๊บ มันก็จะได้รูปนี้ออกมา อันนี้มันตัดกัน ตึ๊บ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  อ่า root หาย อันนี้มัน <coughs> คูณเข้าไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรตัด เราก็เลยต้องคงรูปนี้ไว้ เสร็จแล้วพอเราได้รูปนี้มา เราก็เอารูปเนี้ยเข้าไปแทน h ก็คือเข้าไปแทนเลยก็จะได้อันนี้ พอเราแทนปุ๊บ เราจะเห็นว่า เฮ้ย มันมีตัวที่ตัดได้ แล้วก็ตัด a หนึ่ง ตัด a หนึ่ง a สอง ตัด a สอง ก็จะเหลือรูปนี้ แล้วเราก็สังเกตว่ามันมี h ที่มันสามารถดึงตัวร่วมออกมาได้ h เล็ก h เล็กที่มันสามารถดึงตัวร่วมออกมาได้ แล้วก็ดึง h เล็กมา h เล็กก็จะอยู่นี่ เราก็เขียนส่วนที่เหลือเลยก็คือ a หนึ่งบวกด้วย root a หนึ่งคูณด้วย root a สองบวกด้วย a สอง อันนี้ก็จะกลายเป็นสูตรของ เอ้ย อันนี้ก็จะกลายเป็นสูตรของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้ายอดตัดค่ะ จบแล้ว
หลังจากที่เราฟังเพื่อนๆทำการพิสูจน์สูตรพีระมิดกันนะคะ เราจะมาเริ่มทำโจทย์กัน จงหาปริมาตรพีระมิดยอดตัดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส จากสูตร หนึ่งส่วนสาม h วงเล็บ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสอง แทนค่าจะได้เท่ากับ หนึ่งส่วนสาม คูณสูง สูงเท่ากับ สิบ a a ก็คือ a ก็คือฐานตรงนี้ ส่วน แปด ก็คือ b a กำลังสองก็คือ สิบสอง กำลังสอง บวกด้วยวงเล็บ สิบสอง คูณกับ แปด b กำลังสองก็คือแปดกำลังสองวงเล็บ คำนวณออกมาจะได้เท่ากับหนึ่งส่วนสาม คูณกับสิบ สิบสองกำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวกกันในวงเล็บเท่ากับเก้าสิบหก แปดกำลังสองเท่ากับหกสิบสี่ ออกมาจะได้เท่ากับหนึ่งส่วนสาม คูณสิบคูณในวงเล็บจะเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยสี่ ทั้งหมดออกมาจะได้ หนึ่งพันสาม จุดสามสาม หน่วย กำลังสาม มาที่ข้อต่อไปนะคะ จงหาปริมาตรพีระมิดยอดตัดฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตรก็คือ หนึ่งส่วนสาม h วงเล็บ a หนึ่งบวก square root a หนึ่งคูณ a สอง บวกด้วย a สอง ในที่นี้ a หนึ่งจะเท่ากับ a บวกด้วย a คูณ b a คูณ b a สองจะเท่ากับ c คูณ d d ในที่นี้ก็คือ a ในที่นี้ก็คือ ยี่สิบห้า b ก็คือ ห้าสิบหก สี่สิบเอ็ด ก็คือ c สิบหก ก็คือ d จะได้เท่ากับ หนึ่งส่วนสาม คูณ สี่จุดห้า วงเล็บ a หนึ่งจะเท่ากับ a หนึ่ง จะเท่ากับ ห้าสิบหก คูณด้วย ยี่สิบห้า คำนวณออกมาแล้วจะได้เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย เซนติเมตร กำลังสอง a สองจะเท่ากับ สี่สิบเอ็ด คูณอยู่กับ สิบหก จะได้เท่ากับ หกร้อยห้าสิบสอง หกร้อยห้าสิบหก ซี เอ็ม กำลังสอง จากโจทย์จึงนำมาแทนค่า a หนึ่งจะเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย บวกด้วย square root a หนึ่งก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย คูณอยู่กับ หกร้อยห้าสิบหก บวกอยู่ที่บวกด้วย a สองก็คือ หกร้อยห้าสิบหก วงเล็บปิด คำนวณออกมาทั้งหมดจะได้เท่ากับ สี่พันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด สี่พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ห้า ซี เอ็ม กำลังสอง กับ ซี เอ็ม กำลังสาม จบแล้ว